สวัสดีครับผมฟุก fuluku นะครับ คลิปนี้อยู่กับการรีวิว Real Grade Hi Nu Gundam นะครับ โดยตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 1,800 นะครับ ราคาตอนนี้ค่อนข้างแกว่งนะครับ เจอแพงสุดก็คือเกือบ 1,900 เลย เพราะว่ากันพลาตัวนี้ตอนนี้คือกำลังร้อนแรงเลยนะครับ ถ้าใครเจอราคาที่ถูกกว่า 1,800 เนี่ย ก็แนะนำว่าให้ซื้อเก็บไปเลยนะครับผม ในกล่องก็จะมีทั้งหมด 14 แผงนะครับ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Part Effect Beam Saber สีฟ้านะครับ ให้ 2 อัน มีแผงที่เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีเงินนะครับ เป็นแผงตัว I มีมา 2 แผงนะครับ ซึ่งก็ทำสีมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ แผงตัว A นะครับ เป็นแผง multicolor ซึ่งก็มีสีพิเศษเป็นสีทองออกส้มนะครับทำมาให้ด้วย ก็ออกมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ สีค่อนข้างโอเค แผง C2 นะครับ เป็นแผงสีขาวนวลนะครับ ไม่ถึงกับขาวสว่างมาก ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ร่องค่อนข้างลึกเลย แบ่งสัดส่วนมาค่อนข้างดี แผงตัว H นะครับ เป็นแผงสีน้ำเงินอมฟ้าหน่อยนะครับ ก็ทำรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ แผงตัว G นะครับ เป็นแผงโครงในสีเทาเข้มนะครับ ก็ทำรายละเอียดมาค่อนข้างดี ถ้าใครเป็นสายทำสีโครงในนะครับ ตัวนี้น่าจะสะใจกันเลยทีเดียว พอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้อุปกรณ์ประมาณนี้เลยนะครับ จะมีตัวหุ่นที่สูง 17 เซนนะครับ มี backpack แล้วก็ part เสริมนะครับ ที่เอาไว้ติดตั้งกับ Action Base มีอาวุธมา 3 ชิ้นนะครับ เป็นปืนไรเฟิล ปืนบาซูก้า แล้วก็โล่นะครับ fin funnel ทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ มือทั้งหมด 7 ชิ้นครับ แล้วก็ part effect ของ Beam Saber 2 ชิ้นครับผม ส่วนหัวนะครับจะบิดซ้ายขวาได้แค่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะติดชุดเกราะของมันนะครับ แล้วก็พยักหน้าขึ้นลงได้ประมาณนี้ ตรงกลางลำตัวนะครับจะยืดขึ้นได้นิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงหน้าอกตรงกลางนี่สามารถดึงออกมาเปิดเป็น cockpit ด้านในได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวก็บิดซ้ายบิดขวาได้ตามปกติ ตรงหัวไหล่นะครับ สามารถเปิดโชว์โครงในได้นะครับ ก็ดึงตรงนี้ออกมาก่อน แล้วก็หมุนตรงนี้ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนแขนนะครับจะพับได้ประมาณนี้เลย แบบนี้นะครับ มือก็หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ขยับ ขึ้นลงได้นิดหน่อย ตรงจุดนี้นะครับ สำหรับแขนด้านซ้ายก็จะมี beam saber ซ่อนอยู่ข้างในนะครับก็ให้ดันตรงนี้ขึ้นก่อน นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เปิดสีขาวนี้ออกมาก็จะเป็นด้ามจับอยู่ด้านในนะครับ ส่วนแขนซ้ายนะครับลูกเล่นจะอยู่ตรงการขยับมือขึ้นลงนะครับ พอเราขยับมือมันลงมาเนี่ยปืนจะโผล่ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ดันกลับเข้าไป แล้วก็ออกมาแบบนี้ได้นะครับ กระโปรงด้านหน้าก็สามารถเปิดได้นะครับ90 องศา ด้านข้างก็ยกได้นิดหน่อยประมาณนี้นะครับ ขยับซ้ายขวาได้ กระโปรงด้านหลังนะครับขยับได้ประมาณนี้ แล้วก็ตรงสีฟ้านี้เปิดได้นะครับ ส่วนขานะครับจะสามารถพับได้3จังหวะนะครับ1นะครับ2นะครับ แล้วก็3เป็นแบบนี้ นะครับ พอพับขาแล้วมันก็จะโชว์โครงในด้วยนะครับ พอพับขาแล้วมันก็จะโชว์โครงในด้วยนะครับ ตรงสีเทาตรงนี้นะครับเปิดออกได้นะครับทั้งสองฝั่งสองข้างเลย ด้านหลังตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ เปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็ดันแผ่นนี้ขึ้น ประมาณนี้ตอนเปิดก่อนมันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันก็ค่อนข้างเล็กแล้วก็มันก็แน่นด้วย แล้วก็จะมีตรงจุดนี้นะครับมันสามารถดึงออกมาได้แต่ดึงค่อนข้างยากนะครับแนะนำว่าให้หาอะไรมาแงะก่อนมันจะเป็นการโชว์โครงในของขานะครับ ส่วนของเท้าก็สามารถขยับได้บิดซ้ายขวา ขึ้นลง ตรงปลายเท้าก็พับขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ส่วนของ backpack นะครับก็ตรงปีกนี้เลยสามารถขัดบิดซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้นะครับ สามอันนี้ก็ขยับได้นะครับแล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้นิดนึงนะครับพอขยับอันนี้ ตัวนี้ก็จะขยับด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันสามารถเปิดออกมาได้นะครับมันจะมีด้ามจับ beam saber อยู่ข้างในนะครับ ถอดออกก่อนเพื่อความง่าย ก็ให้ใช้เล็บนะครับ ดันขึ้นก่อนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามดึงมันออกมา แบบนี้ นะครับ มันก็จะเป็นด้ามจับ beam saber อยู่ด้านในทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนปีกตรงกลางนะครับก็ พับแบบนี้ได้นะครับ ดึงออกมาได้ ใส่กลับเข้าไป พับแล้วก็ตรงนี้ก็ปิดได้นะครับ กางออก ดึงออกแล้วก็พับอันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็พับตรงนี้ลง จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ส่วนของท่อนะครับก็สามารถหมุนได้รอบ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ตรงท่อเนี่ยไม่แนะนำว่าให้ขยับเยอะนะครับเพราะว่าพอมันขยับแล้วเนี่ย มันจะหลวมนะครับมันจะหลุดเพราะว่าจอยมันค่อนข้างตื้นนะครับ ถ้าเสริมสำหรับ backpack นะครับก็เสียบเข้าไปตรงรูนี้ นะครับตรงหัวตรงนี้นะครับเสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับหลังตัวหุ่นนะครับซึ่ง ด้านหลังของตัวหุ่นมันจะมีรูให้เสียบ2อันนะครับ ทำให้มันยึดได้แน่นกว่าเดิมดีกว่าเสียบแค่รูเดียว พอใส่ backpack แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถ อยู่บน Action Base ได้ไม่มีหลุดนะครับเพราะมันแน่นมาก เนี่ยแน่นมากนะครับ แล้วก็สำหรับหัวที่เอาไว้เล่นกับ part เสริมตรงนี้นะครับ ให้ใช้หัวแบบนี้นะครับ มันจะเป็นหัวแหลมๆแบบนี้ ในกรณีที่ไม่มี Action Base นะครับตัวหุ่นก็สามารถยืนได้นะครับโดยการนำท่อพลังงานเนี่ยมาดันพื้นไว้นะครับมันทำให้ตัวหุ่นสามารถยืนได้ นะครับไม่มีล้มแน่นอน ในส่วนของการติดอาวุธนะครับก็ให้เปลี่ยนมือก่อนเป็นมือสำหรับถือปืนไรเฟิลนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ ตัวโล่นะครับ อันนี้ขยับอะไรไม่ได้นะครับติดแขนได้อย่างเดียว ก็ติดเข้าไปที่ด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับโล่นี้ติดได้แค่เฉพาะด้านซ้ายนะครับเพราะว่าด้านขวาเนี่ยมันไม่มีรูให้เสียบกับตัวโล่นะครับ แล้วก็ปืนบาซูก้านะครับ มันมีมือมาให้ถือปืนบาซูก้า2อันนะครับซ้ายกับขวา ซึ่งปืนบาซูก้าเนี่ยมันเอาไปเก็บด้านหลังของตัวหุ่นได้นะครับ ก็ให้ดันชิ้นนี้ลงมานะครับ แล้วก็เอาปืนบาซูก้า ตรงนี้ นะครับไปเสียบกับด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ fin funnel นะครับจุดขยับค่อนข้างดีและแข็งแรงมากนะครับ สามารถปรับรูปทรงของ fin funnel ได้ประมาณ3แบบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นแบบนี้ ตอนปรับท่าก็แนะนำให้บีบบริเวณนี้นะครับ แล้วก็หักมาแบบนี้ ทรงที่1นะครับ ทรงที่2ก็เป็นกลางๆแบบนี้ แล้วก็ทรงที่3นะครับ เป็นทรงแบบพับปีกเก็บ แบบนี้ มันก็จะมีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ แต่ก็นิดเดียวเป็นรูอันนี้ ครับรูนิดเดียวไม่ใหญ่มาก มันก็จะล็อกกับตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังมันจะมีรูให้เสียบกับ Action Base ที่มี part ในการเล่นกับพวก fin funnel ครับ แต่พอดีว่าผมไม่มีครับในคลิปนี้ก็เลยไม่ได้โชว์การเล่นเอฟเฟกของ fin funnel นะครับ แล้วก็เอามาใส่กับตัว backpack นะครับ พอใส่แล้วก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับ สวยอลังการเท่ด้วยนะครับ ภาพรวมของโมเดลตัวนี้คือดีมากนะครับ การดีไซน์สีสันนะครับเขาดีไซน์มาดีมากใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่โครงในเลย คือโครงในเนี่ยทำมาละเอียดมากนะครับ ใครที่เป็นสายทำสีโครงในนะครับ ตัวนี้ทำสนุกแน่นอนนะครับ จุดขยับต่างๆค่อนข้างแข็งแรงนะครับ จะมีจุดหลวมจุดเดียวที่ผมเจอก็คือเป็นท่อพลังงานด้านหลังนะครับ ไม่แนะนำให้หมุนบ่อย มันทำให้หลวมง่ายนะครับ จุดที่ต้องระวังของตัวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ สามารถประกอบได้ตามปกติ แต่ก็ด้วยความที่เป็น real grade นะครับ แนะนำว่าอย่าออกแรงในการประกบชิ้นส่วนมากเกินไปนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างบาง ตัวนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือชิ้นส่วนชุดเกราะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเป็น under grade มันจะช่วยลดปัญหาการเกิดรอยจากการตัดเกรดได้เยอะนะครับ สรุปแล้ว Real Grade Hi Nu Gundam ตัวนี้นะครับ เหมาะแก่การซื้อมาเก็บสะสมอย่างมากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิว Real Grade Hi Nu Gundam ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ